สวัสดีครับ วันนี้เป็นงานซ่อมนะครับ เป็นเครื่องพ่นยานะครับ ใช้แบตเตอรี่ เป็นแบตลิเธียมเกรด A นะครับที่เขียนติดไว้นะครับ ก็น้ำหนักเบาอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็คืออาการก็คือ ไฟไม่เข้านะครับ ไม่ทำงานนะครับ มาดูกันนะครับเป็นอะไรนะครับ ในชุดของเขาก็จะมีเป็น แบตนะครับ นี่ครับอันนี้ครับเป็นชุดของเขานะครับ ก็จะมี เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ เดี๋ยวลองมา ดูกันนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ นี่ครับตอนนี้จะ test อะแดปเตอร์กันนะครับ ตัวชาร์จนะครับ ก็ผมก็ตัวนี้นะครับมันเหมือน ปลั๊ก AC นะครับ แต่ว่ามันเป็นไฟ DC ที่แปลงจาก อะแดปเตอร์ตัวแปลงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็จะตั้งเป็น โวลต์ DC นะครับ 50 โวลต์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ วัดเลยครับสองขาครับ อันนี้ตีกลับนะครับ นี่ครับ ก็วัดโวลต์ได้ประมาณ 14 โวลต์นะครับ ประมาณ 14 โวลต์ ตอนนี้ก็จะทดลองเสียบดูนะครับ เสียบ สังเกตว่าเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ เสียบปลั๊ก เข้าไปนะครับ ไฟดับครับ ไฟตรงนี้ดับนะครับ น่าจะมีการช็อตนะครับ ก็ตอนนี้จะลอง หาที่เปิดนะครับ ว่าแบตเขาเปิดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวลอง ผมไม่เคยเปิดนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เปิด ครับจะเป็นสลักเสียบไว้นะครับ ตรงนี้นะ เปิดออกมาจะเห็นเป็น เนี่ยครับเป็นแบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่ ครับแล้วเดี๋ยวเราจะลองวัดโวลต์ดูนะครับ ตั้ง DC โวลต์ 50 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่มีไฟอยู่นะครับ ประมาณ ไม่ถึง 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวลองใส่เข้าไปนะครับ ต่อเข้าไปนะครับ แล้วก็ลองวัดดูอีกทีครับ ปรากฏว่า ไฟหายนะครับ ลองปิดสวิตช์ดูนะครับ ยังถอด ออกนะครับ ถอดสายออก ถอดสายออก ไฟขึ้นนะครับ ถอดสายออกไฟขึ้น พอเสียบสายเข้าไปแล้วไฟหายนะครับ เดี๋ยวผมลอง เทสง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาลองมาเอาแบตลูกใหม่มาใส่ดูนะครับ เอาแบตเตอรี่ มาใส่ดูนะครับ มาเทสดูนะครับ คือลักษณะของเขานะครับ ก็คือ ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะฮะ ถ้าเราวัดเนี่ยมีโวลต์ขึ้นนะครับ เขาอาจจะไม่มีกระแสก็ได้นะครับ เราวัด ไว้วัดไฟปกตินะฮะ ตัวนี้นะฮะ โวลต์จะขึ้นนะครับเนี่ยฮะสายมิเตอร์ไม่ค่อยดีนะ มีโวลต์ขึ้นมาประมาณ9โวลต์นะครับ9โวลต์10โวลต์เนี่ยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเสียบสายเข้าไปนะครับ เสียบสายเข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ โวลต์หายโวลต์มีอยู่นะครับ เดี๋ยวนะ สายหลุดครับ เจอเข้าไปนะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์ปุ๊บ นี่ฮะ ถ้าเราปลดสายหรือว่าเรา ถ้าเราปลดสายถ้าเราเสียบสายเขาโวลต์เขาจะตกลงนะครับ นี่ครับ โวลต์เขายังจะขึ้นอยู่นะครับ มิเตอร์วิทย์ขึ้นตรงนี้นะฮะ พอเรา เปิดสวิตช์ปุ๊บนะครับด้านข้างนะครับ เนี่ยฮะโวลต์จะหายไปนะครับ เหมือนกับว่าไฟเขา จ่ายไม่พอนะครับไม่มีกระแสนะครับมีแต่โวลต์เวลาเราวัดโวลต์เนี่ยมันขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราใช้เนี่ย เราเปิดแล้วกระแสไม่มีไฟจ่ายนะครับ อันนี้ผมจะ เอาแบตเตอรี่ตัวนี้มา test ดูก่อนนะครับว่ามันเกิดจากแบตเตอรี่อาจจะ เสียหรือไงนะครับแล้วก็ ตัวนี้สายดำลบนะครับ สายแดงก็เป็นบวกนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ธรรมดาทั่วไปเนี่ยครับ แต่ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ เนี่ยครับทำงานแล้วครับ เปิดสวิตช์ก็ทำงานเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมจะ ลองเสียบปลั๊กนะครับชาร์จดูนะครับ ปลั๊กชาร์จดูนะครับ เดี๋ยวลองมาวัดไฟตรงนี้นะครับ บวกลบมีไฟมาหรือเปล่านะครับ มีไฟจ่ายนะครับ <coughs> นี่ครับ ไฟจ่ายมาที่ ขั้วอยู่นะครับ ขั้วสองขั้วนี้นะครับ แสดงว่าไฟชาร์จมาปกติครับ ก็ผมจะชาร์จ การชาร์จนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ลักษณะอาการนะครับ น่าจะเกิดจากตัวแบตเตอรี่มีปัญหาเองนะครับ ความเข้าใจของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ใช้ แบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับ เสียบนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นของเก่านะครับ เก่าเก็บนะครับ แล้วก็ เนี่ยฮะจะมีแสดงไฟโชว์ชาร์จนะครับ ไฟชาร์จขึ้นนะครับ เป็นสีแดงนะฮะ อาจจะไม่มองไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวผมจะลองเอา ใส่ แบตเตอรี่เดิมเนี่ยครับ นี่ฮะ เอาแบตเตอรี่เดิมใส่นะครับ ไฟไม่โชว์สถานะชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาใส่ ตัว ของใหม่นะครับ นี่ฮะ อันนี้โชว์สถานะชาร์จนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ครับตอนนี้จะถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ เนี่ยครับแบตเตอรี่ ลักษณะเบาๆนะครับ เป็นแบต12 โวลต์ 12 แอมป์นะครับ เดี๋ยวลองดูข้างในนะ พิสูจน์กันหน่อย เปิดได้ไม่ได้ เปิดไม่ได้นะฮะ เดี๋ยว จะลองพยายามดูนะ ตัวนี้เป็นแบตลิเธียมนะครับ น้ำหนักเบา แต่ตัวนี้เป็นตัว แบตเตอรี่ใหม่ แต่ก็เป็นแบตเตอรี่เก่าเก็บนะครับ ครับสรุปตอนนี้นะครับ ได้แบตเตอรี่มาแล้วนะครับ พอดี คุณลูกค้า ได้แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับ ก็จะเอามาแทนที่นะครับ พอดีหลุมมันของเดิมเนี่ยครับ น่าจะเป็นแบตเตอรี่แห้งธรรมดานี่แหละครับ เข้าล็อกเป๊ะเลยนะครับ ตัวสักครู่เนี่ยครับ เป็น แบตเตอรี่แห้งของเดิมเขาเนี่ยครับ เป็น แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับของเดิมเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมตัว ขนาดจะ เล็กกว่านะครับประมาณเกือบครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วน้ำหนักเบานะครับ ตอนนี้ก็ใช้เป็นแบตเตอรี่แห้งธรรมดานะครับมาใส่ อันนี้ก็ทำงานปกตินะครับ นะฮะ ใช้งานได้ปกติ ก็คงต้องใช้แบตเตอรี่ตัวนี้นะฮะแล้วก็ ใส่ขายึดตัวเข้าไปใหม่นะครับอันนี้ของเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะไป แกะดูนะครับว่าแบตเตอรี่ ลิเธียม ของเดิมของตัวนี้นะครับมันเป็น ลักษณะภายในจะเป็นแพ็คแบบไหนนะครับ ตอนนี้ก็คือปิดงานนะครับ อาการแบบนี้ก็คือ แบตเตอรี่เสียนะครับ เดี๋ยวไป ดู แบตเตอรี่นะครับ เราจะมาถอดดูนะครับ ครับตอนนี้แกะออกได้แล้วนะครับ เนี่ยครับลักษณะด้านในนะครับ จะเป็นแบตเตอรี่เป็น แพ็คสี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวนะครับน่าจะเป็น ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนี่เขาจะมีวงจรนะครับ นี่ครับ อันนี้ เขาจะมีวงจรชาร์จนะครับ นี่ครับจะเป็นแบตเตอรี่ เป็นแพ็ค3แพ็คนะครับเป็น3ก้อนนะครับแล้วก็มีวงจรชาร์จนะครับ น่าจะวงจรชาร์จน่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่ามันโดนน้ำด้วยนะครับ เปียกน้ำนะครับ หรือว่าแบตเตอรี่เขามีปัญหานะครับ นี่ก็แกะ มาพิสูจน์กันนะครับ วันนี้คุณลูกค้าซื้อมาได้ไม่นานนะครับ แต่ว่าคุณลูกค้ามีหลายนะครับ มีหลายตัวนะครับ เครื่องพ่นนะครับ ถ้ามันเป็นรุ่นที่มีน้ำหนักนั้นจะทนนะครับ แต่ถ้าอันนี้ ทดลองซื้อมาจะเป็น ลิเธียมเนี่ยน้ำหนักเบานะครับ แต่ใช้ได้ไม่นานนะครับ ก็เสียแล้วนะครับ ก็คงต้องใช้เป็นแบตเตอรี่น้ำเหมือนเดิมนะครับ ใส่เป็นอะไหล่นะครับ สำหรับงานวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ชอบคลิปก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ